หนึ่งนะฮะ <coughs> ข้อเสนอก็คือพยายามจะแก้มาตรา112
คือถ้าสมมติว่าถ้าไม่มี 112 ล่ะฮะถ้าไม่มี 112 ล่ะ
2 นิรโทษกรรมเพื่อจะมุ่งไปสู่การยกเลิก112นะครับถ้าไม่มี112ไม่แก้นะครับแสดงเจตนาเคารพเชิดชูปกป้องสถาบัน
ครับ
และอย่ามาเล่นการเมืองเอาคนมา เสนอความเห็นไปในทางกระทบลบหลู่ดูหมิ่นนะครับ ผมว่าตัดสินใจง่าย
ตอนนี้ถ้าสมมติเขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนใหม่ไม่เอาละสวสำคัญน่ะ เปลี่ยนตอนนี้ทันไหม
ท่านถ้ามาแถลงผมเลือกให้นะ
เห็นทางออกอีกทางนึงนะเห็นทางออกอีกทางนะ
จริงหลายคนก็พูดแบบเนี้ยถ้าคุณไม่ไปแตะ112นะครับเรา ก็ไม่ได้ขัดข้องนะ
แล้วไอ้คุณสมบัติที่
อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องนะอันนี้เรื่องส่วนตัวของเขาคุณสมบัตินี่คุณทำกันมาเองรูปธรรมนามธรรม
แต่ถ้าไม่มี112ก้าวไกลอยู่ในซีกรัฐบาลเสียงข้างมากไปได้
ก็ไม่ใช่เงื่อนไขใช่ไม่ใช่เงื่อนไขไง
โอเค
ก็ตัดเงื่อนไขนี้ออกไปส่วนจะไปติดเรื่องอื่นนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ต้องแถลงอย่างชัดเจน
ต้องชัดเจนนะครับ
อ๋อโอเคแต่